เมื่อวันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมา บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน จัดกิจกรรมในโครงการ น้องบางจากปันน้ำใจ ณ โรงเรียนเคหะทุ่งสองห้องวิทยา 2 เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร โดยมีดร.อนุสรณ์แสงนิ่มนวล กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน เป็นประธานในพิธี ร่วมด้วยคณะผู้บริหาร ในงานนี้ได้รับความร่วมมือจากอาสาสมัครกว่า 700 คน ช่วยกันทำความสะอาดพื้นที่หลังน้ำท่วม ได้แก่วัด โรงเรียน รวมทั้งที่พักอาศัยของประชาชน
ก็โครงการนี้จุดประสงค์น้องบางจากปันน้ำใจเนี่ยก็คงอยากจะช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนนะครับ ที่ประสบภัยพิบัติ แล้วก็ตอนนี้น้ำลดแล้วเนี่ยก็คงอยากจะทำความสะอาดบ้าน อยากจะซ่อมแซมอะไรบ้าง แล้วก็ถ้าบ้านที่มีผู้หญิงหรือคนชราอยู่เด็กอยู่เนี่ยแล้วอาจจะมีปัญหาในการทำงานนะครับ เราก็เลยคิดว่าจะใช้อาสาสมัครเนี่ยนะครับแล้วก็มองว่าประชาชนอีกจำนวนหนึ่งที่ธุรกิจปิดไปในช่วงน้ำท่วมก็ยังว่างงานอยู่นะครับ ก็เลยรับอาสาสมัครที่มีจิตใจอาสาเนี่ยนะครับประมาณ 400 คน เราก็มีค่ารถค่าอาหารให้ช่วยเหลือให้วันละ 400 บาทเนี่ยนะครับ รวมทั้งเรามีพนักงานบางจากอีกวันหนึ่งประมาณ 200 คน แล้วก็มีนิสิตนักศึกษาอาสาสมัครอีกประมาณ 100 คนด้วยกัน วันหนึ่งก็มี 700 กว่าคนนะครับที่มาช่วยกันทำงาน 10 วันด้วยกัน คือตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 24 ธันวาคมนี้นะครับ ไปด้วยกัน 10 เขตวันละเขตนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่เขตหลักสี่ก่อนวันนี้นะครับ แล้วก็กระจายไปเรื่อยๆ บางบัวทองบางใหญ่ทวีวัฒนานะครับ ก็หวังว่าเราน่าจะช่วยเหลือประชาชนได้ประมาณสักพันหลังอะฮะ ก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากชาวบางจากนะครับ ที่เห็นประชาชนเดือดร้อน แล้วก็อยากจะช่วยเหลือครับ
ก็ดีครับก็ดีครับเห็นว่าเป็นโครงการที่เพื่อที่จะฟื้นฟูหลังน้ำท่วมนะครับและช่วยเหลือชุมชนนะครับ แล้วก็เป็นจุดประสงค์หลักที่จะต้องการฝึกให้นักศึกษาเรามีจิตอาสานะครับ ที่จะระหว่างเรียน ครับ
โครงการนี้ครับก็ฝึกให้นักศึกษานะครับมีจิตอาสาเพิ่มมากขึ้นนะครับ รู้จักบำเพ็ญประโยชน์แล้วก็บริการสังคมครับ
ก็ขอขอบคุณบางจากนะคะ ที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้มีโอกาสมาทำตรงนี้ ถ้าไม่มีบางจากก็คงไม่มีโอกาสมาได้ทำความดีตรงนี้ค่ะ
ก็ขอขอบคุณบางจากที่ มีโครงการดีๆ แบบนี้นะคะ เพราะว่า อุทกภัยครั้งนี้มันก็เป็นครั้งแรกที่ กรุงเทพโดนหลาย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 อำเภอนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ
ข้อดีนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นการสื่อออกว่าเราไม่ทิ้งทอดทิ้งกันอยู่แล้ว เพราะยังไงคนไทยบางจากก็ พนักงานทุกคนก็ช่วยเหลืออยู่แล้ว